แค่คุณดูคลิปนี้คุณจะเข้าใจน้องหมาของคุณมากยิ่งขึ้น สำหรับสุนัขที่มีพละกำลังเยอะๆนะครับ เล่นไม่หยุดเล่นไม่เลิกเล่นจนบางครั้งเนี่ยทำลายข้าวของที่บ้านเราด้วยหมอมีข้อแนะนำก็คือเราควรจะพาเขาออกไปออกกำลังกายนะครับออกไปเดินเล่นออกไปเจอผู้คนภายนอกไปวิ่งเล่นรวมถึงการว่ายน้ำด้วยการว่ายน้ำเนี่ยนอกจากเป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วนะครับยังดีต่อไขข้อนะครับของน้องสุนัขด้วยแล้วก็เป็นการรีแลกซ์ด้วยเช่นกันนะครับ พฤติกรรมการเข้าสังคมในสุนัข จริงๆแล้วเนี่ยสุนัขนะครับเป็นสัตว์สังคมนะครับเขาต้องการมีการมีสังคมการสื่อสารการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มแต่ในกรณีสุนัขที่มีการเลี้ยงดูแบบตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะไม่มีการได้พบปะพบเจอกับผู้คนนะครับหรือว่าสัตว์ตัวอื่นๆนะครับทำให้เกิดความกลัวบ้างไม่คุ้นเคยบ้างก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่ไม่ชอบที่จะการที่จะออกไปข้างนอกหรือว่าไปพบเจอกับสัตว์ตัวอื่นๆนะครับข้อแนะนำนะครับ เราควรที่จะนำสุนัขพาออกไปข้างนอกนะครับไปพบเจอนะครับไปได้เจอกับสัตว์ตัวอื่นนะครับสุนัขตัวอื่นไปพบเจอผู้คนนะครับทำให้เขาเกิดความคุ้นเคยทำให้เขาได้เรียนรู้ในการที่จะสื่อสารกับสัตว์ตัวอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านำออกไปได้ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยจะเป็นเรื่องดีมากๆเพราะเขาสามารถที่จะ ปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ขนมการให้รางวัลหรือทำให้เขาคุ้นชินกับสิ่งตรงนั้นและเขาก็จะสามารถที่จะอยู่กับสังคมกับสุนัขด้วยกันเองได้ครับ พฤติกรรมการเลือกกินในสุนัขหรือสุนัขไม่กินของตัวเองรอกินแต่ของคนอื่นนะครับรอกินของคนอาหารคนนั่นเองสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เกิดจากการที่สุนัขเนี่ยถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กนะครับพอเขามาขอเราก็ให้แล้วก็ให้มาเรื่อยมาหรือมีการปรับเปลี่ยนอาหารบ่อยพอเห็นเขาไม่กินเขาไม่ยอมเขากินกินไม่เยอะเราก็พยายามหาอาหารมาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยกินได้มากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับซึ่งข้อแนะนำเนี่ยสำหรับ สุนัขที่มีพฤติกรรมการเลือกกินตรงนี้หมอแนะนำอย่างแรกเลยก็คือ เจ้าของควรจะต้อง ตั้งอาหารให้เป็นเวลาพอทานเสร็จปุ๊บเก็บถ้าไม่ทานก็เก็บเป็นเวลาที่ ถูกต้องนะครับ ข้อที่สองนี่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของจิตใจนะครับถ้าเจ้าของแข็งใจ ยอมรับได้นะครับก็คือต้องสู้กันเลยล่ะศึกนี้ ว่าใครจะยอมแพ้ก่อนกันเขาจะยอมกินหรือเราจะยอมหาอาหารอันใหม่มาให้เขากินก่อน ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่สุดเลยของการแก้ปัญหาเรื่องการเลือกกินครับ เอลซ่า มา นั่งรอเบื่อใช่ไหม <laughs> ตัก สำหรับพฤติกรรมการติดเจ้าของนะครับ อาจจะทำให้เจ้าของรู้สึกกังวลกับการที่จะนำสุนัขมาฝากเลี้ยงสาเหตุหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการที่สุนัขเนี่ยอยู่กับเจ้าของมากนะครับแล้วก็อาจจะไม่เคยได้ไปสถานที่ต่างๆที่เขาไม่คุ้นเคยทำให้การปรับตัวเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ยากข้อแนะนำนะครับสำหรับ สุนัขที่จะนำมาฝากเลี้ยงในครั้งแรกหมอแนะนำว่าให้นำสุนัขเนี่ยมา คุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆก่อนมาคุ้นเคยกับคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำนะครับหรือมาอาบน้ำกับสถานที่แห่งนั้นก่อนที่จะนำน้องสุนัขมาฝากเลี้ยงในครั้งแรกนะครับถ้าน้องสามารถที่จะอยู่กับตรงนั้นได้เนี่ยแสดงว่าน้องพร้อมที่จะอยู่กับโรงแรมหรือสถานที่ฝากเลี้ยงได้แล้วนะครับ พฤติกรรมที่แสดงออกในสุนัขส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้าย จึงแสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะลดโอกาสการเกิดปัญหาในพฤติกรรมเนี่ยเราก็ควรที่จะเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับตัวของเขาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้รางวัลการให้ขนมให้ของเล่นให้ความรักให้ความสนใจนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยหลอมรวมให้สุนัขเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นสุนัขที่ดีได้ หมอฝากไว้เรื่องนึงนะครับการใช้ความรุนแรงเนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหาสำหรับสุนัขเลยจริงๆนะครับแต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้เกิดปัญหาพฤติกรรมในอนาคตของสุนัขด้วย นะครับ